สวัสดีครับกระผมนาย Rachtapong กุติไมตรีนะครับนิสิตมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์คณะวิทยาศาสตร์บูรณาการศาสตร์หลักสูตรศาสตร์แผ่นดินเพื่อการพัฒนายั่งยืนครับ ก็วันนี้ผมก็จะมาเล่าประสบการณ์การเป็นจิตอาสา ทำเจลล้างมือเจลแอลกอฮอล์แจกประชาชนนะครับ ก็เนื่องจากวันที่ 4 มีนา นั้นผมได้ไปทำเจลแอลกอฮอล์นะครับ ซึ่งถ้าเห็นตามโปสเตอร์นี้ก็คือโปสเตอร์ที่เชิญชวนกันนะครับ วันนั้นมันเกิดอะไรขึ้น แล้วทำอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับ ก็วันนั้นวันที่ 4 นะครับ ก็คือผมไปประมาณถึง 9 โมงครับ ก็ มันจะให้แบ่งเป็น 2 กลุ่มนะครับ คือกลุ่มหนึ่งทำเจลแอลกอฮอล์อยู่ในห้องโถงใหญ่อีกกลุ่มหนึ่งคือทำขวดนะ ทำขวดติดโลโก้มหาลัยนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ครับตามภาพนี้ส่วนใหญ่ ก็จะเป็นขวดสีส้ม สีฟ้าสีเขียวอะไรเยอะแยะไปหมดครับ สีม่วงก็มีด้วยนะครับ ก็ขนาดไซส์ขวดคือ 50 มิลลิลิตรครับ เดี๋ยวผมก็จะมีวิดีโอให้ดูนะครับ ตอนนี้ให้รับชมได้เลยครับ
จากสถานการณ์โรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ที่ระบาดในปัจจุบัน ทำให้ประชาชนเกิดการตื่นตัว และหาซื้ออุปกรณ์ป้องกันการติดเชื้อไวรัส ไม่ว่าจะเป็นหน้ากากอนามัย รวมถึงเจลแอลกอฮอล์ทำให้สินค้ามีราคาสูงและขาดตลาด ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน กลุ่มจิตอาสาร่วมกันผลิตเจลแอลกอฮอล์จำนวน 5,000 ขวด เพื่อนำมาแจกจ่ายให้กับนิสิต บุคลากร และประชาชนในพื้นที่ใกล้เคียง
อยากมีส่วนร่วมในการผลิตอะค่ะ เพราะว่าเจลตอนนี้มันก็ค่อนข้างที่จะมีความสำคัญในเชื้อโรคในตอนนี้มันก็เยอะอะค่ะ เพราะว่าตอนนี้ของเหมือนคนทั่วไปก็จะพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสในการอัพราคาให้มันสูงขึ้นใช่ไหมคะ เจลอันนี้มันก็ไม่ได้ทำยากก็เลยอยากรู้ว่ามันทำยังไงเผื่อจะได้ทำใช้ทำแจกคนที่บ้านอะไรแบบนี้ค่ะ
ก็เห็นว่าโรคนี้มันเป็นโรคที่เหมือนจะร้ายแรงอะค่ะ เราก็ไม่รู้ว่า ใครเป็นมั่ง เราก็ต้องป้องกันตัวเอง
มีอาสาสมัครกว่า100 คนเข้าร่วมกิจกรรม ผลิตและบรรจุเจลแอลกอฮอล์ในครั้งนี้มีการให้ความรู้ขั้นตอนการผลิตเจลอย่างถูกต้อง จากอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญ ภาควิชาเคมี โดยมีการควบคุมการผลิตทุกขั้นตอน ก่อนนำไปแจกให้กับประชาชน
นะครับเราสามารถสร้างเจลแอลกอฮอล์ใช้เองได้ก็เป็นสิ่งที่ดีครับส่วนในเรื่องการมาช่วยส่วนกลางอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีนะฮะผมเชื่อว่าเดี๋ยวสักพักก็มีการรณรงค์การทำแบบนี้ไม่ใช่เฉพาะของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับหน่วยงานกลางหรือหน่วยงานของรัฐอื่นๆถ้ามีการนัดทำกันแบบนี้ผมว่าไปช่วยกันทำเลยครับเพราะว่าปัญหานี้รอบนี้คนไทยทุกคนก็ต้องจับมือกันนะครับแล้วก็ฝ่ามันไปให้ได้
สถาบันทางการศึกษาเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนการมีส่วนร่วมของพลเมือง การเปิดพื้นที่สนับสนุนขอความร่วมมือในครั้งนี้เป็นการเริ่มต้นให้เห็นถึงความสำคัญ ซึ่งในวันที่ 11-12 มีนาคมนี้ จะมีการสอนผลิตเจลแอลกอฮอล์อย่างง่ายสำหรับประชาชนที่สนใจอีกครั้ง นักข่าวพลเมืองรายงาน
ก็วันที่ 5 นั้นมี 5 มีนาเราก็ทำการแจก เจลแอลกอฮอล์ตามโรงอาหาร อาคารเรียน จุดพื้นที่สำคัญตรงไหนบ้าง พวกเราแจกหมดครับเราไม่ทิ้งกัน ก็จะแจกด้วยความเป็นระเบียบเรียบร้อย ก็ทำเป็นวินัยกัน เพราะคนไทยถ้าขาดวินัยก็จะแตกแยกกันครับ ก็แบ่งกันไปก็มีช่วงเช้าช่วงบ่าย ก็คือช่วงเช้าก็จะอยู่ตรงโรงอาหารช่วงเย็นก็จะเป็น ตามประตูทางเข้าทางออกของ มหาลัยนะครับ ก็จะเป็นภาพที่ทุกคนดีใจครับเพราะวันนั้นจะแจกเจลไซส์50 มิลลิลิตรกันครับ ส่วนใหญ่ ก็ต่อมานะครับก็ ในวันที่ 11 ผมไปทำเจลอยู่ในห้องโถงใหญ่ ครับก็จะมี เด็ก โรงเรียนสาธิตมาช่วยทำด้วยประชาชนมาช่วยด้วยแล้วก็ยังมีรุ่นพี่ KU36 ที่มาช่วยแล้วก็บริจาค เคมีภัณฑ์ให้เรานะครับก็ มารับชมวิดีโอวิดีทัศน์นี่ต่อเลยครับ
การถูฝ่ามือซอกนิ้วและข้อมือด้วยสบู่ ขั้นตอนเหล่านี้คือวิธีการรักษาความสะอาดเบื้องต้นจากเชื้อโรคและไวรัสโควิด -19 หนึ่งในกิจกรรมให้ความรู้แก่นิสิตและบุคลากรของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จำนวนกว่า 100 คน อุปกรณ์และส่วนผสมการทำเจลแอลกอฮอล์ล้างมือถูกเตรียมไว้ ให้ทุกคนได้เรียนรู้ขั้นตอนการทำง่ายๆด้วยตัวของพวกเขาเอง เนื่องจากขณะนี้แอลกอฮอล์ล้างมือกลายเป็นสินค้าที่หาซื้อได้ยาก และมีราคาสูงขึ้นจนยากที่จะจับต้องได้ในราคาเช่นเดิม ส่วนผสมก็หาได้ง่ายๆตามท้องตลาด แค่มีผงคาร์โบพอล น้ำกลั่น เอทิลแอลกอฮอล์ กลีเซอรีน ไตรเอทานอลมีน และสารสกัดจากเปลือกมังคุดในอัตราส่วนที่เหมาะสม คนให้เนื้อเจลมีความเหนียวเล็กน้อย และใส่สีใส่กลิ่นได้ตามต้องการ
ที่ดีที่สุดคือล้างมือ ด้วยน้ำสบู่ เพราะว่าตัวน้ำสบู่และการล้างมือด้วยน้ำสบู่เนี่ยมันจะสามารถทำให้สิ่งสกปรกออกไปจากมือได้หมดเลย แต่ถ้าเราหาเจลไม่ได้อะอย่างผมที่ผมใช้อยู่นะตอนนี้ผมก็เอาแอลกอฮอล์ 70% ที่ซื้อตามร้านขายยาเนี่ยมาแบบใส่ขวดสเปรย์แล้วก็พ่นบนมือ แต่ทีนี้เจลมันมีข้อดีกว่าแอลกอฮอล์ 70% ตรงไหนก็คือเจลเนี่ยมันเวลามันอยู่บนมือเนี่ยมันจะระเหยยาก พอมันระเหยยากเนี่ยมันก็จะถูได้ทั่วมือได้ง่าย แล้วก็สัมผัสมือเป็นเวลานาน
ขณะที่ประกาศกระทรวงสาธารณสุขเรื่องการควบคุมการผลิต การนำเข้าและการขายเจลแอลกอฮอล์ล้างมือเมื่อวันที่ 9 มีนาคมที่ผ่านมาทำให้หลายฝ่ายเกิดข้อสงสัยในประกาศดังกล่าว ซึ่งในรายละเอียดไม่ได้มีข้อห้ามในการทำเจลแอลกอฮอล์แจกจ่ายในภาวะเช่นนี้ เพียงแต่เป็นการควบคุมและกำหนดคุณสมบัติที่ชัดเจนให้กับสินค้ามากขึ้น โดยจะต้องมีปริมาณแอลกอฮอล์ไม่ต่ำกว่า 70% เพื่อประสิทธิภาพในการฆ่าเชื้อ ไม่เช่นนั้นจะถูกจัดว่าเป็นเครื่องสำอางสำหรับแอลกอฮอล์ล้างมือที่หน่วยงานหรือมหาวิทยาลัยต่างๆจะทำขึ้นก็สามารถมั่นใจถึงคุณภาพได้ เนื่องจากมีผู้เชี่ยวชาญคอยกำกับดูแลในคุณภาพที่เหมาะสม หลังจากที่น้องๆได้ทำเจลแอลกอฮอล์ล้างมือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับน้องๆก็จะแยกกันไปตามจุดต่างๆที่สำคัญทั้งภายในและก็ภายนอกมหาวิทยาลัยครับเพื่อนำเจลแอลกอฮอล์ล้างมือที่ได้ไปแจกจ่ายให้กับประชาชน นิสิตกลุ่มต่างๆได้กระจายตัวกันไปยังจุดต่างๆภายในมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ที่เป็นจุดเข้าออกให้ผู้ที่สัญจรไปมาได้รับเจลแอลกอฮอล์อย่างทั่วถึงเช่นใต้อาคารเรียนและสถานีรถไฟฟ้าโดยกลุ่มนิสิตกลุ่มนี้เล่าให้เราฟังว่านี่เป็นการตื่นตัวทางภาคสังคมเพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างการตระหนักรู้ถึงการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ที่พวกเขาพอทำได้
คือจุดประสงค์หลักผมอยากรู้ว่ามันทำยังไงครับแอลกอฮอล์ล้างมือนะฮะก็เลยมาศึกษาด้วยว่ามันทำยังไงจะได้แบบว่าเอาไปบอกพ่อแม่บอกคนใกล้ตัวหาว่ามันทำยังไงครับอยากให้คนอื่นตื่นตัวอยากให้มีความเขาเรียกว่าความรับผิดชอบต่อตัวเองอะฮะว่าถ้าแบบป่วยไม่สบายหรือว่า มันมีปัญหาควรจะรับผิดชอบตัวเองฮะไม่ควรแบบ
หยิบได้นะครับแจกฟรีนะครับหยิบได้เลยนะครับ
ไม่รับผิดชอบกับตัวเองอะครับเช่นล้างมือบ่อยๆอย่าไอให้จามก็ใส่แมสอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็คงเป็นส่วนหนึ่งที่แบบช่วยคอยเตือนเพื่อนนะครับ ว่าแบบ เหมือนช่วงนี้มันมีการระบาดของเชื้อโรคนี้เนาะแล้วก็มีส่วนที่จะช่วยเตือนเพื่อนแบบเอ้ยวันนี้ใส่แมสมายังกินข้าวก่อนล้างมือเอ้ยล้างมือก่อนกินข้าวแล้วหรือยัง
การตื่นตัวของภาคสังคมในครั้งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นแค่การทำเจลแอลกอฮอล์ล้างมือเท่านั้นแต่ยังรวมไปถึงหน้ากากอนามัยและอุปกรณ์ทางการแพทย์อื่นๆที่หลายกลุ่มต่างเริ่มจัดหาสิ่งของมาใช้ช่วยเหลือตัวเองในเบื้องต้นในยามสินค้าขาดแคลนเช่นนี้มาเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้วซึ่งสำหรับผู้ที่สนใจทำเจลแอลกอฮอล์ล้างมือด้วยตัวเองก็สามารถเข้าไปดูสูตรได้ที่ทางองค์การอาหารและยาหรืออย.และกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์แนะนำได้ที่เพจ Facebook FDA ไทย ธีรุต นิมโนธรรม ข่าวสามมิติรายงาน
ครับก็วันที่12เราก็ทำการแจกเหมือนเดิม แจกตามโรงอาหารสถานีรถไฟฟ้า ทุกจุดของมอครับเราแจก ทุกจุด ก็วันนั้นก็ถ้าจำไม่ผิดก็จะมีประมาณ 6,000 กว่าขวดที่เราแจกไป เพราะเราไม่แจกจำนวน 5,000 นะครับ ไม่ได้จำนวนน้อยๆนะ แต่การที่ประชาชนมาเอาก็คือเร็วมากครับ เพราะว่าวันนั้นผมอยู่ตรงที่สถานีรถไฟฟ้า ก็ตรงประตูทางเข้าทางออก แจกไป ภายใน15 นาทีก็หมดแล้วครับ ก็มันมีหลายภาพมากแต่ภาพที่ผมประทับใจสุดคือ ภาพสุดท้ายที่ผมจะให้คนดูต่อไปนี้ครับ ก็คือคุณลุงคนนี้เขาอยู่ตรงหน้าสถานี ตรงทางขึ้น รถไฟฟ้าสถานีมหาลัยเกษตรศาสตร์นะครับซึ่ง คุณลุงเขาเป็น ผู้ อันนี้ผมไม่ชัดเจนนะครับ อาจจะเป็นผู้พิการหรือคนจรจัดนะครับก็คือ ภาพนี้เป็นภาพซึ้งใจกันมากครับ ซึ่งยังสามารถหาดูได้นะครับก็คือตาม Facebook ที่ อยู่หัวมุมซ้ายนะครับด้านบนซ้ายครับ ก็คือไปหาดูได้นะครับคือภาพนี้เป็นภาพที่สะเทือนใจกันไปเยอะครับก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนผ่านวิกฤตโควิด-19 ครั้งนี้ไปด้วยกันนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ